ลูกสาวไปทำแท้งหนึ่ง มีกุมารหนึ่งรับขันพญานาคครอบครูพ่อแก่อีกหนึ่ง เจ็บปวดไปตามตัวไอออกมาออกมาเป็นเลือดเป็นก้อนๆ ปวดหน้าอกการงานการเงินติดขัดหมดเจ็บป่วยภายนอกภายใน ท่านเทวดาเกิดจากอะไรบ้างมีเรื่องพาเด็กไปทำแท้งกุมารและการครอบครูพ่อแก่
มีครอบครัวใช่ไหมท่าน
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วหนึ่ง
ครอบครัวนั่นหนาไม่เห็นมีอะไรหรอกครับ
อ่างั้นก็ตัดออกไป ก็มีเรื่องพาลูกไปทำแท้งหนึ่ง และ กุมารหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ส่งผลให้กระอักเลือดเลยหรือ
เด็กทุกข์ทรมานเลยนั่นแหละหนา ต้องมาตายก่อนเวลานั่นแหละครับนี่แหละหนาส่งผลมานั่นแหละ
อ้าวกุมารเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
กุมารก็ใช่แหละท่านเอ๋ยพลังงานไม่ดีเลยนั่นแหละหนามาร่วมอยู่กับมนุษย์ครานั่นแหละหนาส่งผลให้แย่แล
อ้าวทั้งสองเลยเธอจะเอาไงให้ไปเกิดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อยากให้ไปเกิดเลยหนึ่งเด็กหนึ่งกุมาร
หนึ่งเด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กสิบห้าวันนั่นแหละหนอ กุมารหนึ่งนงใช่ไหมพอ
ใช่แล้ว
อีกสิบนั่นแหละหนอแหละท่านเอ๋ย
ยี่สิบห้าวันเบ็ดเสร็จ พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมปลายเดือนเนี้ยค่ะ วันที่ห้าเดือนหน้าค่ะ
ปลายเดือนไหน
ไปเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนาวันที่ห้าเดือน
อ่าต้นเดือนมิถุนา
วันที่ห้าเดือนหน้าครับ
อ่าห้ามิถุนาจะมาจัดให้เลย
เอาขันพญานาค
ไม่มีไง ขันขันกับครอบครูไม่มีใช่ไหมหลวงพ่อ
ขันครอบครูไม่มี ท่านเทวดา เด็กชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
เด็กชายหญิงกันเล่าแน่
เด็กผู้หญิงค่ะ
พอรู้ไหม
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะหลวงตา
อ่าหลานแท้
ผู้หญิงค่ะ
ทำทุกอย่างใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคก็ถือว่าได้ระบายไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลิกแค้นได้แล้วเขาจะมาบวชให้ไปเกิดเลย
ค่ะหลวงตา
อ่าอ่าอ่าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหยกค่ะ
หยก
ค่ะ
แล้วกุมารชื่ออะไร
กุมารเหรอคะหลวงตา
จ้า
กุมารชื่อมังกรนะคะ
มังกร หยกกับมังกรก็เป็นมังกรหยก
ค่ะ
ตามนี้อ่า กินอะไรกันบ้าง
กินค่ะหลวงตา
ว่าไป
หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลูกชิ้นนะคะหลวงตาไม่ใส่ผักนะ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวเด็กตามนี้
ค่ะและอยากกินข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ข้าวผัดทะเลก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าสั่งมาเลย
หรือว่าหลวงตาจะให้โจ๊กก็ได้ก็ชอบกินโจ๊ก
อ่าเพิ่มโจ๊กไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะแล้วหนูก็ชอบกินขนมด้วยค่ะขนมปังนิ่มๆค่ะ
อ่า อ่าขนมปังนิ่มๆ
และหนูก็ชอบกินไอติมด้วยค่ะกินเค้กด้วยค่ะ
อ่าอ่าพอแล้วจบ <laughs> เรียบร้อย
มา
เสื้อผ้า
เชฟแล้วเนี่ย
เสื้อผ้าเอาค่ะหลวงตา
เอาอะไร
หนูหนูอยากใส่ชุดนักเรียนค่ะ
นักเรียนเลยนะสองคนเลยเปล่า
ค่ะ
นักเรียนสองคน ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะหลวงตา ปล่อยปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวก็พอค่ะ
ปล่อยอะไร อ้าวหมอสิบหลายสิบ เรียบร้อยแล้วสังฆทานกี่ชุด
สังฆทานหนึ่งชุดก็ได้ค่ะแบ่งกัน
อ่าหนึ่งชุด ห้ามิถุนาเจอกันบ๊ายบายไปได้
ค่ะหลวงตา
โชคดี
ลาก่อนนะคะหลวงตา
จ้าให้ได้ไปเกิดเร็วๆเลยลูกเอ้ย รายต่อไป